สวัสดีครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเข้าร่วมการประชุมโดยใช้โปรแกรม Cisco Webx ของผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับ เมื่อเราได้รับอีเมลการเชิญเข้าร่วมประชุมจากผู้จัดประชุมแล้วนะครับ เราก็เปิดเข้าที่อีเมลของเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นเมลองค์กรนะครับ จะเป็นเมลส่วนตัวหรือเมลที่ใช้งานปัจจุบันก็ได้ เปิดมาที่กล่องจดหมายนะครับ เราก็จะเห็นอีเมลที่เขาเชิญเรามานะครับ เราก็กดเข้ามานะครับ พอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็น คำว่า Join Meeting นะครับ เรากดมาที่ Join Meeting เลย หลังจากที่เรากดปุ่ม Join Meeting นะครับ ก็จะเปิดหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เราก็สามารถทำการ Start Meeting ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่การประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของเมนูการเข้าร่วมประชุมนะครับ ก็จะมีเมนูพื้นฐานดังนี้นะครับ ปิดไมค์เปิดปิดวิดีโอนะครับ แชร์ไฟล์ แชร์ไฟล์อันนี้นะครับ ถ้าเขาอนุญาตให้เราแชร์ไฟล์ เราก็สามารถที่จะแชร์ไฟล์ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม Record นะครับ ถ้าเราเป็น host เราจะมีสิทธิ์ Record หากเราต้องการที่จะออกจากการประชุมนะครับ เราก็สามารถกดที่ปุ่มกากบาทตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการสิ้นสุดการประชุมนะครับ และการเข้าร่วมประชุมอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือผู้เข้าร่วมการจัดประชุมเนี่ยเขาจะให้รหัสห้องประชุมเรามานะครับ อย่างเช่นรหัสอันนี้นะครับ ผมจะได้รหัสนี้เข้ามา ผมก็เอารหัสที่ผู้เข้าร่วมจุดประชุมนะครับ มาให้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กรอกไปที่ Join a Meeting หลังจากนั้นผมก็กด Join นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถเข้าร่วมการประชุมได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ Start Meeting เหมือนเดิม สำหรับการเข้าร่วมการจัดประชุมก็มีฟังก์ชันในการใช้งานประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ